การแข่งขันแล้วครับคู่รองของมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ซุปเปอร์ไฟท์ในวันนี้ครับ วุฒิเดชกับทางด้านของมานะชัยครับ120 ปอนด์ครับ เอาละครับในช่วงพักยกที่ผ่านมาครับทางด้านของมานะชัยก็ต้องบอกว่าขวัญแล้วก็กำลังใจมาแล้วเหมือนกันนะครับขั้นต้นเอาไป 30,000 ก่อนครับ
แทงขวาครับเจอแข้งขวาของมานะชัยครับเตะขวาครับวุฒิเดชครับจิ้มขวาจิ้มขวาเตะพยายามเตะขวาคืนครับมานะชัยเข่าขวาของวุฒิเดช ตั้งแขนดันครับดันแล้วเสียบซ้ายครับซ้ายราคาครับ ยัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับ มานะชัยพยายามตีโต้ครับเข่าขวาครับ ล็อกลัดโอ้ยตีเข่าขวาครับวุฒิเดชขวาราคาไว้ด้วยครับ
เอาแม่โอ้โห แกไล่เลยไล่แขนบี้เลยนะครับแกล็อกบนแม่เป็นขีปากตายเลยนะครับวุฒิเดช
นั่นแหละครับอยู่ที่วงในครับ เก่งและเก่งใหญ่คลื่นลูกใหม่กับคลื่นลูกเก่าแล้วครับคลื่นลูกเก่าอย่างมานะชัยหายไปนานหลายปีครับเพิ่งกลับมา2ไฟครับ วันนี้ได้โอกาสครับ ออกตู้ถ่ายทอดสดทาง PPTV นะครับวงในหนีไม่ออกสู้เข่าแล้วครับวุฒิเดชโอ้ย
โอ้โห
หมัดขวาครับ
เกี่ยวล่างเสียหลักแล้วก็เติมด้วยหมัดขวานะครับ เตะขวาครับมานะชัยครับเจอเข่าขวาของวุฒิเดช แม่สงครามเข่าแล้วครับยกนี้ครับ ขีดเส้นดวลเข่าครับในตีเข่าขวาตีเข่าขวา
แม่โอ้โหวุฒิเดชนี่ชอบเลยอะ ในล้วนๆเอา เบิกร่องไปแทง มานะชัยต้องอยู่ให้ได้ต้องเตะให้ออกเอาต่อยลำตัวในโดนอีกแล้ว
นั่นแหละครับซ้ายยัด เอาชัวร์ๆแล้วครับทางด้านของวุฒิเดชครับ มานะชัยนั้นดูเหมือนว่าจะขยันแล้วครับแต่ว่าเนี่ยครับออกสเปซสปาออกพร่ำเพรื่อนะครับเอาละครับวงในสอดแขนขึ้นไปวุฒิเดชใช้แขนขวาล็อกพยายามจะกดลงมาเข่าขวาเด้งเข้าไป
เสียบแล้วแช่ครับ ยัดราคาครับวุฒิเดช เตะซ้ายครับ เตะขวาครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วครับเอาเจอยัดเข่าซ้ายครับเตะขวามาครับมานะชัย สายตาความมุ่งมั่นยังดีอยู่นะครับแต่ว่าดูฮะลูกชัดเจนลูกละเอียดของวุฒิเดชแทงขวาราคาไว้ครับ
แม่แกเตะ วุฒิเดชไม่ยุบด้วยเอามีหมัดแล้ว หมัดด้วยมันต้องหันมาต่อยแล้วนะครับเตะไม่อยู่เตะไม่ยุบวุฒิเดชก็บีบเลยบีบพื้นที่ให้แคบลงตีอย่างเดียว
เอาละครับยังอยู่ที่วงในครับ ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาบนเวทีธานินพุ่มผิวนะครับอ้าวมัด มาแล้วครับ ต้องเสริมหมัดแล้วครับทางด้านของมานะชัยแข้งซ้ายเนี่ยครับเจอหมัดสวน โดนท้องทำท่าจะจักกะจี้เหมือนกันครับทางด้านของวุฒิเดช โอ้โห มานะชัยก็ต้องบอกว่าพยายามทุกอย่างแล้วนะครับ สู้ต่อไปครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะแข้งขวาแข้งขวาแต่ว่าเนี่ยครับโอ้ยเจอหมัดสวนหายเลยครับ
โอ้ดูฮะ นอกจากมีข่าวแล้วนี่พอมานะชัยต่อยหมัดครับวุฒิเดชก็ต่อยหมัดคืนครับ หมดยกพักอีกแป๊บเดียว
อ่ะตามต่อครับ เรียกว่าอาชีพมาเรื่อยๆนะครับเวลายังมีครับให้กับทางด้านของมานะชัยครับตอนนี้นี่เบื้องต้นนี่เอาไปก่อน100,000ครับ เติมมาเรื่อยๆนะครับ ก่อนหน้านี้นี่แค่ 30,000 เท่านั้นครับแต่ว่ายกที่ผ่านมานั้นเพิ่มอีก 70,000 ครับ เอาไป 100,000 แล้วครับ วงในครับ วงใน ทำอะไรไม่ได้แยกออกมาเดินต่อครับทางด้านของมานะชัยแม่แต่ว่าเนี่ยครับเหงื่อมาแต่ไกลอย่างนี้วุฒิเดชเห็นแล้วครับหมัดขวาสวนเข้าไปครับ มาแบบไหนคืนแบบนั้นเอาละครับสวนหมัดแรกแล้วครับ ศอกซ้ายหน้าวงในใช้แขนซ้ายล็อกเอาไว้ครับเข่าซ้ายยัด โอ้โหแคล่วคล่องว่องไวปราดเปรียวแล้วครับทางด้านของวุฒิเดชครับในขณะที่มานะชัยครับ ขยันครับแต่ว่าเนี่ยครับ ออกอาวุธสเปซสปาเซเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เอามาลุ้นกันต่อนะครับวุฒิเดชใน มานะชัยแกเล่นหมัดแต่ว่ายังต่อยไม่ได้นะครับพื้นที่แคบโดนเข่าไปก่อน
กรรมการแยกมาครับธานินภูมิผิวครับ เนี่ยครับงัดศอกซ้ายครับวุฒิเดชครับเตะขวาครับมานะชัยเตะขา กดแขนเอาไว้ครับ คีบครับคีบแล้วแทงซ้ายครับ มานะชัยโยนยัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับ มองหน้าครับ มองหน้าครับ จะขู่น้องด้วยสายตาครับ แล้วก็อาวุธตามไปครับแต่ว่าน้องไม่กลัวครับยัดซ้ายราคาครับ
เอา เดินต่อนะครับวุฒิเดช ในนี่แกกินเลย ในนี่แข็งแรงเลยนะครับแดงวุฒิเดชมานะชัยต่อยไม่ออกแล้วนะครับพื้นที่แคบ
เดินต่อครับมานะชัย เนี่ยครับเดินเข้าไปก็โดนแข้งขวาแล้วครับ ต้องบอกว่ามานะชัยอาวุธไม่หนักนะครับไม่หนักแล้วออกไม่เน้นด้วยครับดูนะครับวงในทางด้านของวุฒิเดช ล็อกแล้วก็เนี่ยครับ เหน็บเอาทรงเอาท่าทางแล้วนะครับตอนนี้ บวกหมัดบวกหมัดอ้าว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 
แม่ถ้าเกิดไปคิดบวกแบบนี้ครับ มานะชัยล่ะชอบครับ คือโอกาสที่จะหงายท้องก็มีพอกันนะครับ เตะ ถีบหลุดครับ คีบได้แทงซ้ายครับพยายามจะต่อยหมัดครับมานะชัย กรรมการธานินแยกออกมาครับมานะชัยเดิน วุฒิเดชครับถีบซ้ายครับไม่แลกไม่ปะทะแล้วนะครับเตะขวาถีบขวา ขยับเตะพับนอกเตะพับใน แข้งซ้ายไม่เข้าครับหมัดขวาครับ
น้ำหนักหมัดไม่ดีพอแล้วนะครับทางมานะชัยวุฒิเดชแกกันได้หมดแล้วอ่ะ และนายแกตีได้ดีกว่าด้วยนะครับ
เลือกแล้วครับ วุฒิเดชเนี่ยครับทีไปครับ หมัดขวาเอาละครับหมัดขวาใส่เข้าไปหมดยกครับหมดยกไปชมโฆษณาก่อนครับเดี๋ยวกลับมาติด
หนักครับ และก็ต้องพยายามทำให้ได้ด้วยครับ
เอาละครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็จะตามมานะครับยังมีเวลาครับทางด้านของมานะชัยครับ อยากทำอะไรต้องรีบแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยครับวุฒิเดชแข้งขวาแล้วก็ถีบซ้ายครับ มาเป็นสเต็ปเลยนะครับวงในตั้งแขนเอาไว้ครับ ยัดครับยัด พยายามจะบล็อกหมัดแล้วครับ ก็ เรียกว่าต่างคนต่างรู้ครับวุฒิเดชก็คงจะรู้เลยครับว่าทางด้านของมานะชัยจะมาแผลไหนแผนไหนครับ กระแทกด้วยหมัดซ้ายแล้วพลิกออกมาก็เรียกว่าไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ โอ้โหมานะชัยเดินครับ
กรรมการธานินแยกมาครับ เชื่อว่ามวยรุ่นพี่คงจะไม่หยุดแล้วนะครับ ยังพยายามต่อครับเพียงแต่ว่าจะสำเร็จผลหรือเปล่าครับ วุฒิเดชเห็นอาวุธหมดแล้วก็พยายามป้องกัน ยกสายบังเอาไว้ขยับเข้าไปครับมานะชัยถีบเอาไว้ครับ แม่บางทีตอนนี้ก็มันเหมือนไร้จินตนาการไปด้วยครับมานะชัยครับ ไม่รู้จะเจาะยังไง
นั่นแหละครับความมุ่งมั่นตั้งใจต้องบอกว่ามีเกินร้อยแล้วครับ แข้งขวาครับ แต่ว่าเนี่ยครับออกอะไรมานี่ทางด้านของวุฒิเดชครับเห็นหมดครับตอนนี้วุฒิเดชนี่เต็มโชว์แล้วครับ โชว์แล้วครับ เย็บแล้วก็ทีบครับวนออกมาทางด้านซ้ายครับ เดินเข้าหาอย่างที่ป๋องเรียนไปครับว่าเนี่ยครับไม่มีอาวุธนำครับแล้วก็ไม่มีจินตนาการเลยนะครับ เดินเข้าไปครับเดินต่อครับ เตะขาเจาะยาง เนี่ยครับเตะขาเจาะยางอีกครั้งแต่ว่าไม่หนักไม่เจ็บนะครับ
พูดถึงว่า เนี่ยดูแล้วชก เอาคลาดเหนือชั้นไปเลยนะครับวุฒิเดช
ครับ
อ้าว
พอแกต่อยหมัดไม่ได้ผลนะครับ ก็หันมาเตะขาครับ ช่วงต้นๆนี่ ก็ พยายามเตะแหละครับ เตะสูงครับตอนนี้มาเตะแล้ว
นะครับที่จมูกครับแต่ว่า เดี๋ยวก็คงจะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแล้วครับ
คือ ใช่จากแอนตาซินนะครับมอบให้แน่นอนครับเก็บละ500 บาทครับคือนักมวยไม่อยากจะหยุดนะครับ แต่เป็นทางด้านของทีมงานนี้ให้หยุด น้องก็ คารวะพี่นะครับอาวุโสน้อยกว่าครับนี่คือ วัฒนธรรมที่งดงามนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องครับในวงการมวย กรรมการธานินภูมิผิวนะครับรวบรวมคะแนนครับ
ให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับก็มีดำเกิงมีศาสตร์ธวัชชัยทองฤทธิ์แล้วก็วรชิตแช่มชื่นครับรวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้กับทางด้านของวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับดาวรุ่งวัย18 ปีจากห้วยแถลงนครราชสีมาครับ ทำผลงานได้ดีโชว์ฟอร์มได้สวยงามอีกครั้งครับอ่ะยินดีด้วยครับยินดีด้วยติดตามดูผลงานของวุฒิเดชนะครับดาวรุ่งรุ่นใหม่ในสังกัดค่ายมวยทีเด็ด99ครับ
ครับก็รับรางวัลพิเศษนะครับจากลูกหมาก